สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม MC Game Leo นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมา วันนี้ผมก็อยู่กับเกม Fishing Planet นะฮะ ก็ตอนนี้ ผมมีปัญหาหนึ่งที่อยากจะถามทุกคนนะว่า มีใครรู้วิธีแก้แบบตกปลาได้ปลาแล้วทีนี้โดนเสียค่าปรับไหมครับ ถ้าใครรู้ช่วยบอกทีด้วยนะ คืออันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะ แต่ ผมรู้วิธีเล่นอยู่นะ นะฮะก็นี่ผมมีเบ็ดอยู่2คันเบ็ดเริ่มต้นกับเบ็ดตีปลอม เนี่ยตอนแรกผมมีอยู่1,700แต่ตอนนี้โดนหักไป1,000อ่ะ มีใครรู้บ้าง อันนี้ผมกำลังทำ quest ตัวนี้อยู่นะครับ ผมอยากจะทำ quest ตัวนี้ให้เสร็จนะ นี่ มันมี quest ขึ้นมาอยู่นะอันหนึ่งอ่ะอันนี้ผมเสียค่ามาด้วย1,200เลย มันก็ถูกแล้วดีว่าทุกคน <laughs> ผมลืมนะว่าผมเสียค่ามา1,200เลยขอโทษทีด้วย <coughs> ผมลืมไปว่าเสียค่ามา1,200จริงมันไม่ได้เสียค่าปรับหรอกผมพูดผิดผมลืมมาตอนนี้ โอ้โหสมองเป็นไรเนี่ยคน โอเควิธีการเล่นนะ เราสามารถเลือกเหยื่อได้ แต่เราต้องซื้อเหยื่อมาก่อนนะเราต้องมีเหยื่อก่อน นะ ตอนนี้ผมใช้เหยื่อตัวนี้นะฮะ เหยื่อปลอมนะ อันนี้เราสามารถเลือกได้ว่าจะตีไปไหนนะผมจะตีไปตรงนู้นนะฮะ ตอนนี้ปลาเต็มกระเป๋าเลย อ่ะวิธีการเล่นเดี๋ยวผมมาบอกทีหลังนะครับ คลิปนี้ขอ5 ไลค์ถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไรครับจะได้มาสอนเล่นนะ ปลาอะไรวะนั่นน่ะ วิธีการเล่นอันนี้ก็คือเราจะบอกว่าข้างก่อนแล้วกันด้านขวามือเนี่ยจะเป็นเบรกนะตรงนี้เนี่ยจะเป็นเบรกนะฮะ ผมแนะนำมือใหม่ปรับเบรกสักประมาณเท่าผมก็ได้นะแต่อย่าปรับขึ้นเยอะนะเดี๋ยวซ้ายมันจะอันเนี้ยนะมันจะไหลเกินนะ แล้วเวลามันหมุนมันจะหมุนแบบเวลามันหมุนกลับมามันหมุนเร็วมากนะผมแนะนำไว้เวลาวัดดีกว่านะเวลาวัดก็เลื่อนขึ้นให้สุดนะฮะ จะวัดดีแต่ระวังสายขาดด้วยนะ เรามาดูว่าวันนี้ปลาจะกินหรือเปล่านะครับ เอ้ยกินแล้วกินแล้วกินละ ผมจะวัดขวาแล้วกัน ถ้าปลากินโทรศัพท์เราจะสั่นนะฮะ วัดขวาเลยแล้วกัน วัดมาขวาเลย ผมปล่อยไว้ก่อนแล้วกัน เพิ่มเบรกโอ้โหสายจะขาดสายจะขาด วัด ปล่อย วัด ปล่อย วัด ปล่อยโอ้โหมันสู้อะทุกคนมันสู้มันสู้วัด ปล่อย วัด ปล่อย วัด ปล่อย ปล่อยเลยปล่อยเลย เดี๋ยวเบรกเสียเดี๋ยวเบรกเสีย วัด ปล่อย วัด ปล่อย วัด เข้ามามาเข้ามาละนี่ไงอยู่ฝั่งซ้ายมือ โอ้โหมันดื้อนะมันดื้อมันดื้อมันดื้อ มันดื้อ โอ้โห จะมาดีๆไหม ฮะ ได้ละนี่ โอ้เกินครึ่งโลเนี่ย เยี่ยมเยี่ยม กระเป๋าจะเต็มละ กระเป๋าใส่ไปจะเต็มแล้วทุกคนอ่ะ เดี๋ยวผมจะออกไปเล่นไปเล่นก่อน เดี๋ยวผมจะกลับไปที่เดิมนะ ปลาไม่ค่อยเยอะหรอกที่เดิม หลอนมากเอ้ยมันเยอะอยู่นะแต่ปลามันไม่ค่อยแพง ได้มัน100 กว่า ก็เสียค่าไป1,200ถือว่าคุ้มไหม ไม่นะ นี่ วิกตอรี่ อันนี้โฮมอยู่ที่บ้านนะ ที่โฮม นี่โอเค ใส่นี้นะ4 กิโลนะ ว่าผมไม่มีเรือคุณผู้ชมผมอยากได้เรือ มันต้องซื้อที่ไหนนะ จะเอาเรือไปขี่เล่นอ่ะ โอ้โหเขาแพงเลยใช่ไหมเนี่ยอยากมีเรือไปขี่เล่นอ่ะ ได้ไหม อันนี้เบ็ดขาตั้งใช่ไหม ใช่ไหมอันนี้เบ็ดขาตั้ง ใช่ใช่ใช่นี่เบ็ดขาตั้ง ขาตั้งเบ็ดสีไม่ใช่เบ็ดขาตั้ง อันนี้ทุ่นใช่ไหมเนี่ย ใช่ทุ่น มันมีแบบนึงนะโอ้โห มันเพลงเลยเชียวเนี่ย โอเค ก็ประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรมากหรอก โอเคมาเริ่มต้นกับเกมดีๆนะ อันนี้ก็เราจะมา ตกเดียวพวกนี้ให้รู้แล้วกันนะ นะฮะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก็แล้วกัน เชียร์สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ